เอามาเข้าสู่เรื่องยาวเราดีกว่า ก่อนเล่าเรื่องยาวขอถามก่อนว่าใครเคยเห็นคลิปเด็กญี่ปุ่นที่เวลาเล่นการละเล่นอย่างหนึ่งของญี่ปุ่นบ้างที่เป็นเหมือนเดาะลูกบอลแล้วก็ร้องเพลงอันตะกะตะโดโกซะ
あんたがたどこさん、ひごさん、ひごどこさん。
คือนั่นแหละมันจะเป็นการละเล่นอย่างหนึ่งในการที่เด็กจะร้องเพลงแล้วก็เดาะลูกบอลเดาะลูกบอลคือเรื่องนี้ที่จะเล่ามันชื่อเรื่องว่าอันตะกะตะโดโคซะเนี่ยแหละ เรื่องราวมันเริ่มขึ้นในคืนหนึ่งละกันเป็นเวลา5 ทุ่มคือตัวผู้เล่าเนี่ยกับเพื่อนสนิทที่ชื่อว่าเคได้อยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในภูเขาลึกเลย ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ปิดบริการไปละไม่มีการเรียนการสอนส่วนในโรงเรียนก็จะเต็มไปด้วยวัชพืชแท่งโลหะเครื่องเล่นปีนป่ายต่างๆก็จะเริ่มมีสนิมเกอะกังอะไรเงี้ยคือตัวเคตัวผู้เล่าเนี่ยพูดเลยว่าพวกเขามาลองของกันมาทดสอบความกล้ามาลองกันคือจริงๆแล้วในกลุ่มพวกเขาจะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อว่าเอสโดยปกติต้องมาด้วยนะแต่วันเนี้ยดันมีธุระด่วนก็เลยกลายเป็นว่ามาแค่2คนคือตัวผู้เล่ากับตัวเคผู้ชาย2คนมาทดสอบความกล้าเนี่ยพูดตรงมันก็จะกระถีเนาะแต่ว่ามันก็ได้ความน่ากลัวและไอ้เคมันเป็นคนประเภทที่ว่ายอมทำทุกอย่างอะไรก็ได้ขอแค่ได้เห็นผีสักครั้งคือนั่นแหละไอ้เคมันจะมีข้อคิดอย่างหนึ่งที่ว่ามันจะไม่เชื่อเด็ดขาดถ้ามันไม่ได้เห็น2คนพร้อมกันคือเห็นแค่ครั้งเดียวคนเดียวแบบสมมติผมเห็นเพื่อนอีกคนไม่เห็นไม่นับเพราะว่ากูเห็นคนเดียวนี่แต่ถ้าเห็นพร้อมกันมันถึงจะเชื่อคือเคอ่ะฟังดูมาจะเป็นคนเก่งคนกล้าคนเลยนะแต่จริงๆแล้วมันเป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้กลัวแต่ว่าเป็นพวกคลั่งไคล้เรื่องลี้ลับเลยอยากจะพิสูจน์เรื่องผีมากๆแล้วมันเลยกลายเป็นว่าการตะเวนไปตามที่เฮี้ยนที่ต่างๆมันเหมือนงานอดิเรกของพวกเขาเนี่ยแหละเพราะไม่ว่าจะเคเอยหรือตัวเขาเอยอะไรเงี้ยอยากให้รู้อยากเห็นพวกเขา3คนก็เลยคุยกันว่าจะมาที่โรงเรียนแห่งนี้ไอตัวเอสเนี่ยที่ไม่ได้มามันก็บอกว่าโรงเรียนเนี้ยไม่มีอะไรหรอกแล้วก็เปลี่ยนที่เอสว่าคือพวกเขาอะเดินหาทั่วโรงเรียนละไม่เจออะไรเลยไม่ว่าจะลองทำอะไรก็ตามแต่ไม่เจอคือตั้งแต่เดินทั้งโรงเรียนเลยนะได้ยินเสียงแก๊กเดียวแล้วก็ไม่เจออะไรอีกเลยไม่ค่อยกลัวอัตราส่วนความกลัวความอยากเจอคงแบบ6-4คืออยากเจอมากกว่ากลัวพวกเขา2คนอยู่โรงเรียนตั้งแต่หัวค่ำจนปัจจุบัน5 ทุ่มคือเลือกจะมาโรงเรียนเนี่ยเพราะว่ามันมีข่าวลือที่ว่ามีนักเรียนคนหนึ่งฆ่าตัวตายที่โรงเรียนแห่งนี้แล้วก็ยังคงสิงสถิตอยู่ที่นี้อะไรเงี้ยพวกเขาอะทดสอบด้วยการแบบว่าปิดไฟก็ปิดไฟฉายนะเดินแบบปิดไฟฉายแยกกันไปนั่งทำอะไรต่างๆในห้องต่างๆไปห้องดนตรีไปห้องข้าวกรรมสุดท้ายไม่เจออะไรเลยที่บอกไม่เจอจริงๆก็ได้แต่มั่งมองหน้ากันว่า เวลาไม่อำนวยมั้งเขาไม่อยากให้เจอมั้งอะไรอย่างเงี้ยไอเคก็ลองเล่นแผลงๆเลยตะโกนเฮ้ยผีไหนออกมาดิวะออกมาเจอหน่อยดิอะไรเงี้ยก็จบที่ไม่เจออะไรอยู่ดี พวกเขาสองคนก็ได้แต่เดินคอตกออกมาที่สนามเนาะแบบเซ็งๆอ่ะก็มายืนคุยกันตัวผู้เล่าก็ถามเพื่อนว่าเอาไงต่ออ่ะกลับเลยไหมตัวเคที่อยากจะเห็นผีมากๆก็ทำหน้าไม่พอใจเนาะก็แบบเซ็งๆอ่ะ แบบยังไม่อยากกลับอยากเจอให้ได้ไอเคก็ไปหยิบกิ่งไม้มาหนึ่งอันซึ่งไม่รู้ไปหยิบมาจากไหนอ่ะมันเอากิ่งไม้อ่ะมาตีเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็วาดรูปบวกตรงกลางเหมือนเวลาเราวาดหน้าต่างสมัยเด็กเนาะที่จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมรอบแล้วก็เป็นบวกตรงกลางอะไรเงี้ยมันจะขนาดประมาณ2เมตรพอให้คน2คนเข้าไปยืนในสี่เหลี่ยมนั้นได้พอวาดเสร็จปุ๊บตัวเคก็เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็ทำสีหน้าเหมือนแบบไม่ใช่ไม่พอใจนะเหมือนมีแผนอะไรบางอย่างพอตัวผู้เล่าเห็นก็แบบ หน้าตาแบบนี้แม่งมีแผนชัวร์ไอเคก็เลยพูดว่าเฮ้ยมึงรู้จักนี่ปะอันตากาตะโดคุสะตัวเขาก็ก็นั่งนึกเด็กๆก็เคยเล่นนะพอนึกออกพอนึกออกพอนึกออก ก็คือเพลงที่เวลาเราเล่นเทมาริใช่ไหมที่แบบเลี้ยงบอลแล้วก็อันตากาตะโดโกซะโดโกซะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตัวเพื่อนเขาก็ใช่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 คืออันเนี้ยถ้าแปลเป็นไทยนะมันจะเป็นประมาณว่าตัวเจ้ามาจากไหนฮิโกะไงเมืองฮิโกะมาจากตรงไหนคุมาโมโตะไงคุมาโมโตะอะไรประมาณเนี้ยมันจะเป็นประมาณเพลงประมาณนี้ซึ่งทีนี้ตัวเพื่อนเขาก็ถามต่อว่าโอเคมึงรู้จักอันตากาตะโดโคสะละทีนี้มึงรู้จักอันโดโคะไหมไอตัวผู้เล่าก็งงอันโดโคะไม่ว่ะอันนี้ไม่รู้จักตัวเคก็เลยเอาตัวไม้ที่วาดรูปหน้าต่างที่พื้นนะชี้ไปที่หน้าต่างที่พื้นแล้วก็บอกอันโดโคะมันคือการละเล่นแบบหนึ่งเว้ยเล่นในไอช่องสี่เหลี่ยมนี้แหละคือเราจะทำการจัดเดิมที่เป็นเคาะบอลอันตากาตาโดคุซะแล้วเคาะบอลไปตามจังหวะใช่ปะเปลี่ยนเป็นกระโดดตามจังหวะเพลงแทนเริ่มจากการโดดขวาโดดซ้ายพอร้องถึงท่อนเนี่ยตึงตือดึงตึงโดดตึงตือดึงตึงโดดอย่างนั้นนะเป็นเพลงแบบเล่นกับจังหวะเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะให้กระโดดซ้ายกระโดดขวากระโดดหน้ากระโดดหลังให้โดดไปโดดมากลับมาที่เดิมอะไรเงี้ยตัวเคก็บอกว่าอ่ะอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวทำให้ดู ตัวเคก็ร้องเพลงอ่ะ3 4อันตะกาตะโดโกซะโดโกซะแล้วก็โดดโดดโดดพอโดดไปเสร็จอันนี้มันจะร้องประมาณในเนื้อหาที่เล่ามันจะร้องประมาณว่าอันว่าเสือเจ้ามาแต่ใดตึ๊บโดดฮิโกไงฮิโกไงโดดคุมาโมโตโดดคุมาโมโตไงโดดอะไรประมาณนี้เนื้อเพลงมันจะร้องประมาณนี้ คือตัวเคก็ร้องเพลงเสียงดังเลยแล้วก็ทำการกระโดดไปกระโดดมาในไอ้ภาพวาดหน้าต่างนั้นนะที่บอกเป็นรูปบวกนะโดดไปตามช่องต่างๆให้ดูแล้วก็พูดว่าเนี่ยประมาณเนี้ยเข้าใจปะซึ่งตัวของผู้เล่าก็เข้าใจแหละแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้เถียงไงก็พยักหน้า แล้วคือยังไงจะให้เล่นอันนี้เหรอแต่มึงช่วยเปลี่ยนการร้องได้ไหมมึงร้องเพี้ยนสุดๆเลยอะไรนี้ก็คือแซวกันไปตัวเคบอกเนี่ยเมื่อกี้คืออันโดโคการละเล่นก็คือคุยว่าจะให้เล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอันโดโคเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องเล่น2คนพร้อมกัน โดยจะยืนไขว้กันอย่างนี้แล้วนึกภาพตามนะคือมองหน้ากันอย่างนี้นะพอคนนึงโดดก็จะสลับไปอย่างนี้สลับงี้สลับงี้สลับงี้ไปเรื่อยๆ
せーの。あんたがたどこさ、ひごさ、ひごどこさ。
โดยมันมีความเชื่อว่าอันโดโคเนี่ยถ้าเล่นพร้อมกัน2คนโดยวิธีการเล่นต้องหลับตาด้วยนะพอท่อนสุดท้ายที่กระโดดพับแล้วไม่หลับตานะและยังอยู่ในช่อง จะสามารถทำให้ผู้เล่นวาร์ปไปโลกอื่นได้เว้ยซึ่งตัวผู้เล่าก็บอกโหเอาวะการถ่อมาโรงเรียนตรงนี้เริ่มไม่ใช่เรื่องไร้สาระเริ่มน่าสนใจขึ้นว่ะก็คือมาเอามาลองเล่นดูก็ได้อันโดโคะตามที่ตัวเคอธิบายมานะก็คือทั้งสองคนเนี่ยต้องยืนอยู่ในตารางสี่เหลี่ยมที่บอกรูปหน้าต่างให้นึกภาพตารางสี่เหลี่ยมที่เป็นรูปบวกภายในว่าจะเป็น1 2 3 4อย่างนี้นะ ก็คือซ้ายบนเป็น1ขวาบนเป็น2ซ้ายล่างเป็น3ขวาล่างเป็น4โดยคนหนึ่งอ่ะจะยืนที่ช่อง1กับช่อง4ให้มันอยู่เยื้องซ้ายของกันและกันจากนั้นทั้งคู่ก็จะหลับตาแล้วจะเริ่มเพลงอันตะกะตะโดโกซะโดโกซะแล้วก็เริ่มทำการโดดไปทางซ้ายตัวเองก่อนแล้วพอจบท่อนหนึ่งที่ร้องว่าซ่อนที่กองใบไม้ตรงคำว่าไม้ก็โดดไปข้างหน้าปุ๊บท่อนสุดท้ายจะร้องที่ว่าซ่อนที่กองใบไม้นะ พอคำว่าไม้ให้กระโดดไปข้างหน้าแล้วก็ลืมตาซึ่งจังหวะนั้นแหละถ้าลืมตามาแล้วทำถูกทุกอย่างมันจะโผล่ที่โลกอื่นเว้ยแต่ถ้าผิดพลาดก็อาจจะเป็นการโดดชนเพื่อนบ้างหรือลืมตามาแล้วตัวเองอยู่นอกตารางที่วาดขึ้นมาบ้างมันก็จะถือว่าไม่สำเร็จก็จะเป็นการวาร์ปไปโลกนอกโลกอื่นไม่ได้อะไรอย่างนี้ทั้งสองคนหลังจากเตรียมพร้อมทุกอย่างเสร็จก็มาเอามาเริ่มเลยก่อนจะเริ่มมันมีคำถามหนึ่งว่าเอางี้นะถ้าเล่นอันโดโคสำเร็จอะสมมติเลยนะสมมติว่าเราไปที่โลกอื่นได้จริงแล้วจะกลับมาได้ปะวะจะกลับมายังไงวะพอตัวผู้เล่าถามมาเงี้ยด้วยความที่เอ้ามันก็ต้องมีเจือนิดนึงอะเกิดสมมติแม่งเป็นเรื่องจริงอะ แล้วทำได้จริงขึ้นมากูจะกลับจากไอ้โลกอื่นที่ว่ายังไงวะไอ้เคที่ดีคำตอบขำกากเลยแบบเฮ้ยมึงเอาจริงดิมึงเชื่อจริงดิไม่รู้ว่ะก็ต้องลองก่อนไหม เอามาช่างมันลองกันหลับตานะเว้ยมึงหลับตานะอ่ะมึงหลับตานะอ่ะมาเริ่ม1 2 3ปักโดดชนกันก่อนเลย ก็หัวเราะเฮ้ยเอาดีๆมึงตั้งใจหน่อยดิโดดอย่างนี้อ่ะซ้ายขวานะหน้าหลังนะ ทั้งสองคนก็ซ้อมอ่ะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มาจนลองอีกทีหนึ่ง1 2 3ตึ๊บตึ๊บตึ๊บปักเอ้าชนกันอีกแล้ว ก็เฮ้ยเอาดีๆดิวะตั้งใจอย่าทำไม่ได้จนสุดท้ายทั้งสองคนตั้งสติเอามาครั้งนี้ต้องได้นะครั้งนี้ต้องได้อ่ะ1 2 3อันตะกะตะโดโกซะโดโกซะพอจังหวะท่อนที่ร้องว่าซ่อนที่กองใบไม้พึบทั้งคู่โดดไปข้างหน้าตัวเองพร้อมหลับตาปั๊บแล้วพอลงพื้นปุ๊บทั้งคู่ลืมตาขึ้นพับ ก็มองพื้น ยังอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมแปลว่าทำสำเร็จแปลว่าทำสำเร็จรู้สึกภูมิใจอยากจะหันไปดีใจกับเพื่อนว่าเฮ้ยเราทำได้ว่ะหันไปปุ๊บไอ้เคหายไอ้เคหายไปจากตรงนี้เลยเว้ยเขาแบบเฮ้ย หันซ้ายหันขวาเอ้า เพื่อนหายไปไหนวะตัวผู้เล่าคิดในใจ มันมามุกนี้มันมามุกนี้คือมันกะว่าจะให้มันเล่นอันโดโคแบบหลับตาพอจังหวะเราโดดเคิมๆโดดสนุกสนุกแบบกำลังโฟกัสอะวิ่งหนีไปซ่อนที่อื่นแกล้งให้ตกใจมันมามุกนี้แน่ๆไอ้เคเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงเจอกูตัวผู้เล่าหลังจากคิดได้งั้นก็ทำการเดินหาไอ้เค แล้วก็ใช้สนามเนี่ยสนามฟุตบอลเป็นที่เหมือนจุดศูนย์กลางเนาะแล้วก็พยายามเดินรอบๆมองรอบๆอย่างที่บอกสนามฟุตบอลน่ะมันเป็นที่โล่งกว้างมันยากมากไม่สนามฟุตบอลเลยสนามเด็กเล่นมันเป็นที่โล่งกว้างมันยากมากที่จะซ่อนตัวหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ก็เริ่มบ่นว่าเฮ้ยมึงไอเคมันซ่อนเก่งไปปะวะก็เริ่มไปเอาไฟฉายเริ่มเอาไฟฉายเดินส่องเดินหาคิดว่าอย่างน้อยอะมันต้องมีรอยเท้าไอเคในสนามบ้างแหละถ้ามันจะวิ่งหนีไปทางไหนอ่ะอันนึกภาพนะคนวิ่งหนีไปอ่ะมันต้องมีรอยเท้าทิ้งไว้สุดท้ายก็ไม่เจอรอยเท้าเว้ยเริ่มรู้สึกแปลกๆละว่า เฮ้ยเอาละมันเริ่มมีอะไรไม่ชอบมาพากลละกลับไปที่จุดที่เล่นไอ้นี่กันไอ้โดโคซาก่อนว่าพวกมันอ่ะโดดซ้ายโดดขวาโดดหน้าโดดหลังในกล่องสี่เหลี่ยมยังไงก็ต้องมีรอยเท้าพวกมันใช่ปะแต่ปรากฏว่าในช่องนั้นอะไม่มีรองเท้าไม่มีรอยเท้าเลยเว้ยไม่มีสักรอยเลยมันก็ยืนคิดแล้วว่าเฮ้ยก็เราก็โดดไอเคก็โดดยังไงก็ต้องมีรอยเท้าของคนสองคนปะวะหรือพื้นมันไม่ปั๊มเป็นรอยเท้าพื้นมันอาจจะแข็งมากก็เลยลองเดินเหยียบเข้าไปในช่องสี่เหลี่ยมดูเอ้าก็เกิดรอยเท้านี่หว่าเริ่มคิดละเอาละแปลกๆละลองมองดูรอบๆอีกครั้งหนึ่งตั้งสติโฟกัสเงียบเงียบมาก คือเสียงลมพัดก็ไม่มีเสียงแมลงที่เคยได้ยินก็ไม่มีคือเงียบไปหมดเลยเว้ยเริ่มรู้สึกใจไม่ดีละทำการตะโกน เอ้ย มีเสียงกลับมาเอ้ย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 แบบเสียงแบบสะท้อนอะเขาสะดุ้งเว้ยคิดว่ามีใครตะโกนเรียกเขาแต่จริงแล้วมันคือเสียงสะท้อนเหมือนอยู่ในอุโมงค์เหมือนเราตะโกนในอุโมงค์แล้วมีเสียงสะท้อนกลับมาอะไรเงี้ยแต่มันแปลกเพราะว่าเขาอยู่ในที่โล่งกว้างแล้วโรงเรียนเนี่ยก็ไม่ได้อยู่แบบบนภูเขาที่มันจะสามารถสะท้อนกลับมาได้อะไรเงี้ยแล้วข้างหลังก็เป็นแค่อาคารเรียนมันไม่มีทางสะท้อนเสียงกลับมาอย่างนี้แน่นอนแล้วสะท้อนเอ็กโคเหมือนแบบเหมือนอยู่ในอุโมงค์อะเริ่มเกิดความกลัวละทุกอย่างมันแปลกไปหมดก็เลยตะโกนเคเอ้ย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 ก็ยังไม่มีใครขานรับมีแต่เสียงสะท้อนตัวเองมันเด้งกลับมาเด้งกลับเริ่มกลัว แต่โชคดีนึกได้ว่าเฮ้ยมีโทรศัพท์มือถือในกระเป๋านี่หว่าตัดสินใจหยิบขึ้นมาความซวยก็มาเยือนโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณทั้งที่เมื่อกี้ยังใช้โทรศัพท์อยู่เลยนะคือตอนอยู่โรงเรียนอะอย่างที่บอกเนาะจริงๆเขาจะมีเพื่อนอีกคนที่ชื่อว่า S ที่ควรจะมาด้วยก่อนเล่นไอ้อันเนี้ยกันอะ S ยังส่งข้อความมาอยู่เลยเขายังอ่านข้อความของ S อยู่เลยอะทำไมอยู่ดีมันใช้ไม่ได้หรอวะพอกำลังประมวลผลในหัวหลายๆอย่างคำคำดึงก็แวบเข้ามาคำว่าโลกอื่นคำเนี้ยของเคมันแวบเข้ามาในหัวเว้ยเริ่มคิดได้แล้วว่าหรือว่าจริงๆที่นี่คือโลกอื่น หรอก็อ่านไปเห็นว่าเอาละกูน่าจะอยู่โลกอื่นละพอเนื้อเพลงมันบอกว่าอันว่าสู่เจ้าที่ใดที่นี่คือที่ไหนเอาละมันทำให้ตัวเขาผวาเลยเว้ยเขาวิ่งเลยเขาตัดสินใจวิ่งอย่างเอาเป็นเอาตายเลยคือตัวเขาอะจอดรถเอาไว้นอกโรงเรียนนะและตัวโรงเรียนอะก็อย่างที่บอกคือมันอยู่บนเขาก็จริงคือขามา เขาวิ่งขึ้นมาขึ้นเขามาถนนมันก็จะสามารถมองลงไปเห็นตัวเมืองข้างล่างได้ใช่ไหมคือตัวเมืองข้างล่างจะเห็นเป็นแสงไฟระยิบระยับตัวเมืองเต็มไปหมดเลยเว้ยแต่ณตอนเนี้ยที่เขาวิ่งออกมานอกโรงเรียนแล้วเพื่อจะไปมองที่ถนนอะเมืองอ่ะมันมีอยู่เมืองเหมือนเดิมไหมนะแต่มันมืดหมดเลยเว้ยไม่มีแสงไฟแม้แต่ดวงเดียวเลยเป็นเมืองที่สีดำสนิทซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ต่อให้มันดึกแค่ไหนก็ตามแต่มันไม่มีทางที่เมืองจะปิดไฟหมดเลยเว้ยตัวเขาทรุดตัวลงหนักทรุดตัวลงกับพื้นเลยเริ่มนั่งทบทวนในสิ่งที่เจอละแล้วก็คิดว่าเอาละกูได้เปิดประตูสู่ต่างโลกเขาละแล้ววิธีกลับไปคืออะไรวะเริ่มเครียด ความกลัวเริ่มครอบงำแต่คิดไม่ออกคือจะนั่งกลัวอย่างเงี้ยมันก็กลับไม่ได้อะเอาไงดีวะนั่งบ่นถึงเอาไงดีวะอ่ะเอาวะ เข้าไปที่โรงยิมก่อนมันมีไอเดียหนึ่งแวบเข้ามาลองก่อนแล้วกันเขาก็วิ่งกลับไปเนาะที่จะไปยังโรงยิมที่เขาคิดอะไรบางอย่างได้พอระหว่างทางเดินไปโรงยิมเนี่ยมันก็จะเจอสนามเด็กเล่นหน้าโรงเรียนก่อนไอ้แท่งโลหะปีนป่ายต่างๆไม้ยกต่างๆเครื่องต่างๆเครื่องเล่นต่างๆหรือภาพที่ไอเควาดไว้กลางสนามตัวเขากลับไปที่ตรงนั้นก่อนแล้วก็นั่งคิดในใจว่าถ้าไปโรงยิมแล้วถ้าเคอยู่แถวนี้ล่ะจะตามหาเคดีปะวะหรือจะไปที่โรงยิมตามความคิดตัวเองดีวะคิดไม่ออกเว้ยเริ่มเครียดก็เลยขอเอาวะตะโกนปลดปล่อยแบบโอ๊ยแบบบุญหยิดอะตะโกนแบบไร้ความหมายตะโกนแบบให้ตัวเองแบบหัวโล่งขึ้นมานิดนึงแต่ไอเสียงสะท้อนมันก็กลับมาอีกโว้ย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 แบบเสียงสะท้อนคืออะไรวะก็ยิ่งแบบคาใจว่าทำไมถึงเกิดเสียงสะท้อนได้ทั้งที่ก่อนหน้านี้ตอนมาเดินเล่นกับเคก็ไม่มีเสียงสะท้อนจนอ่ะเอาวะนึกถึงคำพูดเพื่อนได้คำหนึ่งก็คือว่ายิ่งคิดยิ่งเดินชนกำแพงฉะนั้นไม่ต้องคิดให้ลงมือทำเลยตัวเขาก็โอเคเอาวะไม่คิดเอาทำเลย มาได้ด้วยไออันตากาตาโดโกสะเนี่ยก็ต้องกลับไปได้ด้วยวิธีเดิมเว้ยก็กลับไปยืนที่ช่องสี่เหลี่ยมพอไปยืนที่ช่องสี่เหลี่ยมปุ๊บนับ1 2 3เริ่มร้องเพลงกระโดดตึ๊บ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 เพราะลืมตาปั๊บ ทิวทัศน์ยังคงไม่ต่างจากเดิมแต่มันยังคงเงียบมากเหมือนเดิมเริ่มคิดในใจกลับมายังวะ กลับมายังวะทุกอย่างมันเหมือนกันอะไม่ว่าจะโลกนี้หรือโลกนั้นมันเหมือนกันหมดเลยเว้ย วิธีที่พิสูจน์ได้คือเสียงสะท้อน ตะโกนโว้ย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 เสียงสะท้อนยังคงอยู่ ก็คิดว่าเอาละยังไม่ได้กลับไปยังคงติดอยู่ที่นี่อยู่ ก็เลยลองใหม่ลองเปลี่ยนวิธีอีกครั้งหนึ่งจากเดิมที่เคยโดดไปทางขวาทางซ้ายกลับมาทางซ้ายทางขวาแทนจากเดิมร้องเพลงที่ร้องเพลงให้ถูกคีย์กลายเป็นร้องเพลงให้ผิดคีย์เหมือนไอเคดู คือลองหลายวิธีละไม่เป็นผลเลยเว้ย ก็เลยเริ่มคิดว่าหรือวิธีนี้จริงต้องเล่น2คนเท่านั้นวะเล่นคนเดียวไม่ได้หรอแล้วกูอยู่คนเดียวอะทั้งเงียบทั้งมืดทั้งน่ากลัวเอาไงดีวะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นทำได้ทำได้มึงทำได้จนสุดท้ายยังคงนั่งติดอยู่คำว่ากูมาที่ได้ด้วยอันตะกาตะโดโคสะถ้างั้นในเนื้อเพลงต้องมีคำใบ้อะไรดีวะก็เลยลองมานั่งนึกเนื้อเพลงดู อันตะกาตะโดโคสะเนี่ยมันจะพูดถึงเมืองฮิโกะเมืองคุมาโมโตะเมืองเซมบะยามะ ก็นั่งนึกต่อไปอะไรคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเนื้อเพลงวะเนื้อเพลงพูดถึงทานุกิทานุกิถูกปืนยิงถูกต้มถูกย่างทานุกิซ่อนในกองใบไม้ตัวเขาคือทานุกิหรอหรือเขาคือนายพรานนั่งคิดเรื่องพวกนี้ไปคิดเท่าไหร่คิดไม่ออกจนตอนนี้ความกลัวมันแบบฝังอยู่ในใจขาเริ่มสั่นแขนเริ่มสั่นสติสัมปชัญญะเริ่มเหลือไม่ครบถ้วนละเริ่มสัมผัสได้แล้วว่าไม่ใช่แค่เคที่ขี้กลัวตัวเขาก็ขี้กลัวเหมือนกันเว้ยและตอนนี้เขากำลังอยู่บนโลกที่มันโดดเดี่ยวมากๆคือทุกที่ที่ไปไม่ว่ามันจะเฮี้ยนแค่ไหนก็ตามเขาไม่เคยกลัวเท่านี้เลยเพราะว่าทุกที่จะมี S และมี K ได้ตลอดจะว่าเป็นวันนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเขาอยู่ไม่ครบ3คนเว้ยหรือจริงๆแล้วเขาไม่ควรมาที่นี่วะคือก็มีสัญญาณเตือนแล้วป่ะวะตั้งแต่ S บอกว่ามาไม่ได้อยู่ดีก็มีงานพิเศษเข้าเงี้ยแต่เมื่อกี้ตอนเดินสำรวจกับ K S ก็ส่งข้อความมานะเว้ยเอาไงดีวะหยิบโทรศัพท์มาอีกรอบหนึ่งสัญญาณยังคงไม่มีเหมือนเดิมคือแต่ว่าเมลพอมาเข้ามาครั้งหนึ่งแล้วมันก็เปิดอ่านได้เนาะ ก็เห็นว่าเมลเอสมันเข้ามาก็เลยลองเปิดอ่านดู เจอว่าเมลเอสมันถามว่าพวกมึงอยู่ไหนวะซึ่งตัวเขาก็แบบว่าพอเห็นเมลจากเพื่อนอ่ะมันก็อุ่นใจเนาะเหมือนได้รับการติดต่อจากเพื่อนอ่ะซึ่งจริงๆแล้วเหมือนการหลอกตัวเองแต่พอคำถามที่เพื่อนถามว่าตอนนี้มึงอยู่ไหนวะเขาก็เลยเริ่มหัวเราะเบาๆได้ว่าถ้ากูรู้กูจะกลัวอย่างนี้ไหมก็กูหลงอยู่นี่ไงอะไรเงี้ยพอมันเริ่มหัวเราะมันเริ่มผ่อนคลายสมองมันก็เริ่มแล่นแล้วก็นั่งนึกอยู่ว่าเฮ้ยตากาตาโดโคสะมันมีท่อนหนึ่งถามว่าสู่เจ้าอยู่ที่ใดฮิโกะไงฮิโกะตรงส่วนใดเขาก็เลยเริ่มนั่งร้องเพลงอีกรอบหนึ่งสติสตางค์ก็เริ่มจะแบบดีขึ้นอะไรขึ้นจนนึกไปได้ว่าเฮ้ยเพลงนี้จริงๆแล้วเขาต้องเคาะเลี้ยงลูกบอลเทมาริไปด้วยแล้วก็ร้องไปด้วยนี่หว่าเขาก็เลยคิดอะไรบางอย่างได้ว่าต้องไปโรงยิมต้องไปโรงยิมใช่แล้วเพลงนี้มันต้องเล่นเทมาริด้วยใช่แล้วเขาก็เลยวิ่งไปที่โรงยิมเว้ยพอวิ่งไปเรื่อยๆก็ดังร้องเพลงแบบร้องเพลงอันตะกาตาโดโกซาแบบดีใจอ่ะเหมือนคิดได้ว่าจริงๆแล้วมันต้องทำแบบนี้อ่ะเหมือนคิดอะไรออกเริ่มดีใจเริ่มมองเห็นแง่ทางกลับคือพอไปถึงโรงยิมโชคดีที่ด้วยความที่เป็นโรงเรียนเก่าเนาะกระจกหน้าต่างอะไรมันแตกมันพังหมดละก็ปีนเข้าไปโรงยิมได้เว้ยซึ่งพอเข้าไปในโรงยิมก็เห็นว่ามันมีที่เก็บอุปกรณ์ออกกำลังกายอยู่คือแน่นอนมันไม่มีใครอยู่นี้แน่นอนพอไปเจอที่เก็บอุปกรณ์ออกกำลังกายความโชคดีสุดๆเลยคือมันไม่ได้ล็อกนอกจากมีแล้วยังไม่ได้ล็อกด้วยพอเปิดเข้าไปในประตูที่เป็นสนิมเกาะเกอะกะเลยนะก็เจอว่าในห้องนั้นนะมีตะกร้าใหญ่ๆเลยที่เก็บลูกบาสอยู่เขาก็แบบ เจอแล้วลูกบาสนี่แหละสิ่งที่พาเขากลับบ้านได้ด้วยความที่มันเป็นโรงเรียนเก่ามากๆลูกบาสส่วนใหญ่มันก็จะแฟบจะอะไรบ้างเขาก็รื้อหาที่ปั๊มลมเครื่องสูบลมจนสุดท้ายเจอเขาก็เอาที่ปั๊มลมมานั่งปั๊มลูกบาสปั๊ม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 จนสุดท้ายคัดลูกบาสทั้งหมดได้ลูกบาสมาลูกหนึ่งที่คิดว่ามันน่าจะดีที่สุดเขาก็เคาะลูกบาสตั้ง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 แล้วก็โอเคเดาะได้เลี้ยงได้เลี้ยงได้จากนั้นทำการเอาลูกบาสไว้ที่มือสองข้างถือไว้ก่อนนะแล้วก็หลับตาลงทำการหายใจเข้าลึกๆแล้วก็เคาะปัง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 แล้วก็ร้องอันตะกะตะโดโกซะโดโกซะแล้วก็เคาะปังปังปังจนท่อนสุดท้ายอ่ะที่จะเป็นท่อนคำว่าซ่อนในกองใบไม้ที่ตอนแรกเป็นโดดไปข้างหน้าพร้อมหลับตาใช่ปะเขาเลี้ยงบาสแบบหลับตาแล้วก็ทำการคำว่าใบไม้แล้วทุ่มลูกบาสแรงๆใส่พื้นแทนดังปังแล้วบอลก็เด้งปึ้งขึ้นไปเลยเว้ยคือเด้งสูงมากซึ่งเขายังคงหลับตาอยู่นะแล้วเขาก็หมุนตัวหนึ่งรอบซึ่งไม่รู้หมุนทำไมนะมันอารมณ์เหมือนเด็กเบียวเบียวเบียวอนิเมะ ทำอะไรสำเร็จต้องหมุนตัวโชว์อะไรเงี้ยซึ่งจังหวะที่กำลังหมุนอยู่อ่ะเขารอลูกบาสให้ตกลงมาที่พื้นเว้ยจนรอไปสัก2 3 4 5เฮ้ยลูกบาสไม่ตกลงมาเว้ยไม่มีเสียงลูกบาสตกถึงพื้นเลยเขาเลยรู้สึกได้ว่าสำเร็จสำเร็จแล้วทำการลืมตาเว้ยพอลืมตาขึ้นมาปุ๊บอาการขาสั่นอาการทั้งหมดมันหายไปละหายไปตอนไหนก็ไม่รู้หายไปเพราะเขาได้เล่นบาสหรือเปล่าไม่รู้หายใจเข้าลึกๆลูกบาสหายไปลูกบาสที่กระแทกพื้นหายไปไม่มีเสียงลูกบาสเด้งพื้นจะรู้ได้ไงต้องตะโกน ตะโกนแล้วถ้าไม่มีเสียงสะท้อนแปลว่ากลับมาแล้ว เขาทำการตะโกนเอ้ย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 เชี่ยเสียงสะท้อนยังอยู่สักพักคิดได้อ๋อปกติกูอยู่ในโรงยิมโอเคกูอยู่ในโรงยิมก็เลยโอเคทำการเงี่ยหูฟังแทนนอกจากเสียงสะท้อนแล้วเสียงเงียบตอนที่อยู่โลกอื่นเสียงมันจะเงียบมากแม้แต่แมลงสักตัวก็ไม่มีใช่ปะก็เลยลองเงี่ยหูฟังเว้ยได้ยินเสียงแมลงก็แบบเฮ้ยเสียงแมลงมาแล้วเสียงแมลงมาแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูถ้าเป็นโลกอื่นมันจะไม่มีสัญญาณโชคดีมันมีสัญญาณขึ้นมาหนึ่งแท่งคือตอนนั้นดีใจมากเห็นสัญญาณแค่หนึ่งแท่งก็ดีใจกระโดดโลดเต้นเฮเฮและโชคดีที่มันมีเสียงเรียกเข้าพอดีเป็นสายจาก IS โทรมาพอดีตัวเขาได้รับสายว่ามึงอยู่นั่นอยู่เนี่ยอยู่ปะเนี่ยตัวเขาอะที่ได้ยินเสียงเพื่อนโอ้ดีใจมากน้ำตาจะไหลจะแบบอยู่กูยังอยู่กูยังอยู่แล้วก็เสียงดังปังดังไปทั่วโรงยิมพละโรงพละดังปังเลยเว้ยซึ่งตัวเขาตกใจมากพอหันไปเห็นเป็นไอเคที่กำลังพังประตูโรงพละพุ่งเข้ามาพวกเขาเว้ยและไอเคก็ฉายไฟฉายไปที่ตัวผู้เรามึงอยู่นี่เองหอบแบบมึงอยู่นี่เองมึงหายไปไหนวะโอ้ กูลืมตามามึงหายวับไปเลยเป็นไปได้ไงวะแม่งไม่อยากเชื่อเลยแล้วก็หอบแบบเหนื่อยเหนื่อยมากเหมือนวิ่งหาเพื่อนแล้วตัวเคก็คลานแบบเดินมาใกล้ตัวผู้เราแล้วก็ลงไปนอนกับพื้นแบบหอบซึ่งตัวเอสอะก็ยังงงอยู่ยังถือสายอยู่นะเหมือนแบบจะพูดอะไรสักอย่างแต่ตัวเขาก็ปลาบปลื้มที่ตัวเคมาช่วยแล้วอะไรเงี้ยสุดท้ายก็เลยวางสายไปแล้วก็มานั่งคุยกับเคก่อนคือตอนแรกตัวผู้เล่าคิดไว้ในใจเลยถ้าเจอหน้าขอซัดหน้าสักหมัดก่อนมึงเอากูมาเล่นอะไรวะอะไรเงี้ยแต่พอเห็นเคที่แบบมีสภาพแบบหมาหอบแหกๆแบบวิ่งหาเขาเต็มกำลังมันก็ความโกรธที่แบบอยากซัดหน้าก็หายไปแล้วก็เลยโทรหาเอสอีกรอบหนึ่งก็ว่ามึงเดี๋ยวพวกกูจะกลับแล้ววะอ๋อเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันที่บ้านกูนะก็คือหมายถึงว่านัดกันไปที่บ้านไอเอสตัวผู้เล่าหลังจากนัดหมายกับเอสเสร็จก็ทำการสะกิดเอาตีนสะกิดไอเคว่าไปลุกลุกลุกไปบ้านเอสกันมึงทั้งสองคนก็พากันเดินไปที่รถที่จอดไว้เนาะพอสตาร์ทรถเสร็จปุ๊บก็ขับรถลงมาจากเขา ก็จะได้เห็นวิวที่บอกตอนขึ้นมาวิวเมืองที่มันจะเห็นเป็นไฟลิบระยับอะไรเงี้ยตัวผู้เล่าอ่ะพอเห็นวิวนั้นอ่ะก็น้ำตาคลอเลยเว้ยเหมือนแบบได้กลับมาแล้วจริงๆอะไรเงี้ยเขาบอกเขาว่ามันเป็นวิวที่สวยมากเขาไม่เคยรู้สึกวิวสวยขนาดนี้มาก่อนระหว่างที่กำลังขับกันเนาะก็แบบว่าตื่นเต้นอ่ะไม่คิดว่าจะได้สัมผัสประสบการณ์ที่แปลกอะไรขนาดนี้มาก่อนระหว่างขับรถกลับกันไอ้เคแม่งดันร้องอันตะกะตะโดโคซะผู้เราตบหัวพักมึงหยุดร้องเลยเดี๋ยวกูว้าบิก จบ
あんたがたどこさ、ひごさ、ひごどこさ、熊本さ、熊本どこさ、せんばさ、せんば山にはたむきがおってさ。